จ้า ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นเช้า ของวันที่ 10 พฤศจิกายน นะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปสวนครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่า วันนี้ จะทดลอง นะครับ ปลูก แตงโม แต่ว่า จะทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนยอด แตงโมนะครับ ผมเพาะแตงโมไป100 กว่าเม็ด ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ เพาะยากเหมือนกันนะครับ เม็ดแตงโม แต่ว่าที่อยู่ในถุงนี้ก็เป็น ฟักทอง เพาะกับแตงโมคู่กัน นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่า ยอดฟักทองเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนยอดเป็นแตงโม จะได้ไหม เพราะว่าถ้าต้นเป็นฟักทองแล้วยอดเป็นแตงโมเนี่ยก็จะได้ ผลผลิตที่น่าจะดีขึ้นตามหลัก ที่เขาทำกันที่ญี่ปุ่นบ้างที่อเมริกาบ้าง นะครับ เพราะนั้นเราทดลองดูว่าฟักทองพันธุ์พื้นเมือง กับแตงโมอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็เป็นแตงโมทั่วไปเป็นขั้นตอนของการทดลอง เดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะ นำเสนอนะครับ แล้วก็ แชร์ความรู้นะครับ ทดลองได้ต้นเดียว นะครับ ส่วนอีก 2-3 ต้นอยู่ฝั่งโน้นก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จะทดลองรวมๆแล้วก็ที่เพาะฟักทองไว้ประมาณสัก 30-40 ต้น แตงโมก็เพาะไว้ประมาณ 30-40 ต้น แต่คราวนี้จะทดลอง1ต้นก่อน เอายอดเล็กๆนะฮะ ยอดเล็กๆเห็นไหมครับ ยอดเล็กๆของ แตงโม ไปเปลี่ยนกับยอดใหญ่ๆนะ นี่ยอดใหญ่ๆ อย่างยอดของ ฟักทองว่าจะได้หรือไม่ ถ้าได้เราก็จะต่อยอดในการปลูก ในอนาคตเป็นเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับ เรียกว่า ฟักทองแต่ออกลูกเป็นแตงโม วันนี้ไร่ขุนทนเกษตรพอเพียงทดลอง เปลี่ยนยอด Grafting อะไรสักอย่างภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัด ประมาณนี้นะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน YouTube ผมก็ดูใน YouTube มา ว่างๆก็เลยทดลองวันนี้ไม่ได้ขึ้นไปสวน ก็จะทดลองเปลี่ยนยอดฟักทองกับแตงโมดู ได้ผลอย่างไร เดี๋ยวแชร์ให้ สวัสดีครับ